สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สิถ่ายได้บ่
เอาได้สบายใจ
มาเบิ่งนาเกี่ยวข้าวแล้ว ตั้งแต่มื้อเกี่ยวข้าวแล้ว นุ่มบ่ทันได้มานาอยู่ เพิ่นเกี่ยวจนหมด นี่จนว่าได้เวลาหาปลาขอน นี่นานุ่มก็เกี่ยว อันว่าหญ้าหลายๆ หญ้ากับข้าวท่อกันนั่นล่ะพี่น้อง พันธุ์นี่ล่ะ ที่มันงามแต่อยู่ทางหน้า ตอนนั้นพามาเบิ่ง บาดนี้เกี่ยวแล้วแล้ว เหลือแต่ตอแล้ว จักหน่อยก็สิเป็นขุดปูเด้อพี่น้องเด้อ คันนุ่มมีเวลา ตั้งแต่มื้อพามาเบิ่งสิเกี่ยวข้าวจนเท่ามื้อนี้นุ่มบ่ทันได้หยุดงานเลย เฮ็ดงานตลอด บ่มีเวลาฮอดลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ มีมื้อนี้ได้เลิก 5 โมง ทุกมื้อเลิกทุ่มหนึ่ง ก็คือที่เว้าไว้คลิปก่อนหน้านั้นว่า หน้าเกี่ยวข้าวนุ่มบ่ว่างนี่ล่ะ เฮาก็ได้มีเวลามามื้อนี้แหละพี่น้อง นุ่มก็คิดฮอดว่าซั่น คลิปก็บ่มีให้พี่น้องเบิ่ง มาบัดนี้ท่งนาละเหลือแต่ตอบัดนี้ ยามค่ำๆ พี่น้อง ค่ำๆ แล้ว ตะเว็นก็บ่มี กว่าสิฮอดบ้าน กว่าสิลงมานาก็ค่ำพอดี จนได้เวลาหาปลาขอน สมัยเป็นเด็กน้อยก็หาปลาขอนอยู่นำหมู่นี่ คันน้ำมันบกลงกว่านี้แหน่ หาปลาขอน บกแล้วแห้งมันสิมีปู ขุดปูบัดนี้ บัดนี้ละนุ่มสิมาขุดปู คิดฮอดทุกคน คิดฮอดทุกคนหลายเติบ บ่มีเวลามานั่นนะพี่น้อง เห็นท่งเห็นท่าก็มีแฮงก็มีความสุขเด้ ปีหนึ่งสิได้มานาสองเทื่อ มื้อหว่านกับมื้อเกี่ยว มาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง มาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย พุ้น ผู้หนึ่งจูดไฟอยู่กลางท่งก็มี แนวนามันแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จูดเฟืองสิเฮ็ดอิหยังล่ะต่อ แล้วก็คันฟางหลายๆ เพิ่นก็มาอัดฟางแหน่ นั่นมืดแล้วซ้ำ มาอัดฟาง ลมก็แฮงแฮง มันหนาวแล้ว พี่น้องเบิ่งกกตาล ลมเด้นั่น เสียงลมก็วือวืออยู่ หนาวหลายพี่น้อง ดูแลสุขภาพทุกคนเด้อจ้า บรรยากาศมันหนาวแล้ว มันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว ตอนเช้านี่หนาว แต่ว่านุ่มก็บ่ได้อาบดอกน้ำอุ่น นุ่มอาบน้ำเย็น คันแม่นน้ำอุ่นก็แม่นดังไฟต้ม บ่ติดเด้ เครื่องทำน้ำอุ่น นุ่มว่ามันได้ใช้แต่หน้าหนาว มื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ มันค่ำแล้วก็สิฟ้าวเมือบัดนี้ ขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจให้นุ่มคือเก่า คลิปหน้านุ่มสิพามาขุดปู คิดฮอดทุกคน ทุกผู้ทุกคนคือเก่าเด้อจ้า รักษาสุขภาพนำทุกคน คลิปนี้แค่นี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ